ปากทาง ไม่เคยเจอเห็นอยู่ที่โคนโอ๊กนี้นะคะ อยู่ตรงนี้สามกอสี่กอด้วยซ้ำนะคะสี่กอ แล้วก็ อยู่ตรงนี้กอหนึ่ง แล้วก็ ตรงนั้น ตรงนั้นไม่น่าจะเดินมาอีก ตัดกอนี้ แต่ตัดเฉพาะ ตัดเฉพาะส่วนบนนะคะ โอ้ ไม่ได้ ยังเหลืออยู่ตรงนั้น หนึ่งไม่ตัดนะคะกอหนึ่ง ตัดส่วนบนอีก ตัดแค่นี้ค่ะ ตัดเฉพาะส่วนบน ตรงนี้แม่ไก่เทา หนึ่งกอสอง สามนี่ค่ะ โห ที่ตัดไปวันนั้นกำลังโตค่ะ สเต็กนี้แก่แล้ว ส่วนนี้ สวยสวย สวยจังเลยค่ะ นี่ยังไม่โตค่ะ เอ๊ะทำไมโตช้าจัง หลินจือ แก่เต็มที่แล้ว สีเข้มแล้วค่ะ นั่นค่ะสีเข้ม โอ้ สีเข้ม ไม่โตแล้วค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นลง โตช้า ปกติป่านนี้โต มากกว่านี้ค่ะ นี่ อันนี้ไม่ตัดนะคะ ก่อนนี้ ดอกไม้ อุ้ย <laughs> คนหลุดมาเลย รีบกลัวคนเดินมาค่ะ เนี่ย Poison Ivy นะคะเนี่ย ต้องรีบด้วยฝนจะตกด้วยค่ะ นี่ ตอนนี้สวย โอ้ย Poison Ivy ด้วย กอนี้ไม่ตัดนะคะ กอเล็กนี้ไม่ตัด เล็กๆนั่นค่ะ นี่กอนี้น่ารักเนี่ย เป็นดอกไม้เลยค่ะ นี่ จือยังไม่โต ส่วนพวกสีน้ำตาลนั่นเก็บได้แล้วนะคะ โตแล้วแต่ว่ายังยังดอกเล็กๆเท่านั้น นั่นเองค่ะ กอนี้ไม่ตัดนะคะ จือเริ่มโตแล้ว นั่นนั่น ดอกนั้นก็โต ตรงนี้ก็มีคนตัดไปบ้าง อันนี้ก็ต้องตัดแล้วค่ะ อ่อน ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ โอ้ ตรงนี้ต้องตัดออก ดิน นี่ นะคะ มีคนมาตัด มีตรงซอกนี้ก็งัดไปแล้ว ตรงนี้ตัด คงหมดแล้วค่ะ โอ้ยนี่ไงก่อน ยังเล็กค่ะ นี่ นั่น นี่ตัวลิ้นหมาหรือเปล่าอุ้ยโทษนะจ๊ะลิ้นหมา อ่อนมากค่ะ นี่ ถ้าคนไม่มาเขี่ย ถ้าคนไม่มาเขี่ยเล่นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยออกรอบตอโอ๊กนี่เลย ของนี่น่าจะแกลนแล้วค่ะ ขนาดฝนดีนะเนี่ย โอ้ย ยังดอกเล็กๆอยู่ ดอกเล็กๆอยู่ค่ะ ไม่ใช่เขาแกลน โธ่เอ้ย ที่ตัดให้ดูนะคะจะต้องงัด เพราะมีผู้ชายคนหนึ่ง ยืนจูงหมาแล้วไม่ยอมเดินไปไหนเดินวนอยู่รอบๆเนี่ยค่ะ โอ้เขาโตขึ้นเยอะนะ เนี่ยกอนี้สวยเลยล่ะค่ะ กอนั้นก็สวย ไหนลองมองดูไปหรือยัง ยืนยืนอยู่ ยืนอยู่เฉยๆค่ะถ้าว่ามาจูงหมาเดินคนเรามันต้องเดินใช่ไหมคะนี่ยืนอยู่เฉยๆอันนี้ตรงนี้ที่ตัดไปวันนั้น นะคะ ก็โตขึ้นมา โอ้ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปตัดออกที่อื่น ตรงนี้เดี๋ยว คนเดินไปเดินมา ดีไม่ดีผู้ชายคนนั้นยืนมองอยู่ เอาตรงนี้ค่ะ Poison นี่ มองมาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ก็สวยมาก สวยมากค่ะ กอนี้ต้องงัดแล้วนะคะ ตัดไม่ทันแล้ว ไม่งัด งัดไม่ขึ้น โอ้ โหสวยมาก สวยมาก สวยจริงๆค่ะ มองมาหรือเปล่าไม่รู้ สวยมาก ใส่เป๋า เห็นไหมคะล้นเป๋าแล้ว ล้นแล้วค่ะ ล้นแล้ว โอ้ หลินจือยังสวยอยู่เลยค่ะ ไม่มีใครมาเก็บ เป็นฝุ่นน้ำตาลแล้วนะคะ นี่ โอ้ โอ้โห สวยจัง โอ้ย ดอกนี้ยิ่งสวย เนี่ยค่ะ โอ้ สวยมากเลยอะ แต่เก็บไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ ไม่มีที่ตากแล้ว โอ้ เขามีเป็น เนี่ยค่ะ หลินจือจะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ มันจะเป็น เป็นฝุ่นสีน้ำตาล ว้าย แล้วพอเอามือถูๆ ก็จะเกิดเงา เนี่ยค่ะ โอ้ สวยจัง สวยจริงๆ สวยจริงๆ เสียดายมาก ดู ดูกลุ่มนี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ข้างล่างยังขาวอยู่ ขอข้ามหน้านิดนึง ดูตัวนี้ อันนี้ก็เริ่มโต แต่ดอกเนี้ยสวยมากเลยค่ะ นี่ กลุ่มนี้ก็สวย เสียดายจังเลย ไหนลองดูกอนี้สิคะ ที่เอาใบไม้คลุมไว้อะ อ๋อ อ๋อ นี่ เอาใบไม้คลุมไว้ โอ้ย หลุดค่ะ หลุด ถึงตัดก็หลุด ฮะ โอ้ย โอ้ย แก่มาก แก่มาก นี่ นี่แก่เต็มที่แล้วค่ะ ถ้าแก่ข้างหลังเขาจะเป็น เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังกินได้ค่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ไปตัด ตัดตรงนี้ก่อน ตัวนี้เล็กๆ ที่แก่ เกือบแก่ ไม่มีแล้วค่ะ กอนี้ ไม่มีแล้ว ดีนะคะ ที่ออกจากป่าเห็ดมาฝน ฝนตกปรอยๆ แล้วนี่ขึ้นมาจากหลุมรถซับเวย์ จะเดินไปอพาร์ตเมนต์ แวะเก็บดอกไม้มาฝากค่ะ ว้าย ดูดอกเนี้ยสวยจังเลยอะ นะ เหมือนอะไรนะนึกไม่ออกค่ะ เหมือนอะไร นี่ก็สวย สวยจัง สวยจังเลย กุหลาบสวยจริงๆ เนี่ยมันเหมือนอะไรนึกไม่ออก เหมือนลูกอะไรสักอย่างนึงค่ะ วันนี้ไม่มี ไม่มีดอกดาวเรือง ดาวเรืองกำละตั้งสิบเหรียญนะ สิบเหรียญแต่บวกแท็กก็คงประมาณสิบสองเหรียญ เออประมาณสิบสองเหรียญ บานไม่รู้โรยกลับแพงกว่าค่ะ บานไม่รู้โรยกำหนึ่งน่ะ ตั้งสิบสองเหรียญ แพงกว่าดาวเรืองอีก สวย วันนี้ก็จะเดินไปอพาร์ตเมนต์แหละ บอน บอนยังอยู่ ก็ยังไม่ถอนทิ้งค่ะ ยังอยู่ทุก ทุกบล็อกเลย ยังไงก็ขอให้ทันวันที่เขาถอนบอนทิ้งเถอะ เพราะว่าอยากจะได้เอาไปปลูกค่ะ สูงโย่งเลย ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบค่ะ แต่ไม่สวยเท่าไหร่ ไฮ <laughs> เขาใส่เสื้อกันฝน <laughs> Hi how old your dog?
Uh, he's seven months.
โอ้ย a puppy.
Yeah.
โอ้ยเจ็ดเดือน
No, Wilson, don't jump. You're wet.
Hi.
Wilson, no jumping. Don't jump.
<laughs> Good boy. <laughs> A boy?
Yeah, yeah.
Good boy. <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ So cute.
<laughs> Thank you.
Bye bye. <laughs> Bye, good boy.
Say bye, Wilson.
<laughs> โอ้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันอากาศร้อนค่ะ บอนก็เลยหยุดสวย <laughs> เจ๊ปุยปุย <laughs> นั่นแหละค่ะ โอ้โห ก้านบอน ใบบอนเหี่ยวไปเลยค่ะ แสดงว่าบอนไม่ชอบอากาศร้อน <laughs> I like it. I like that plant. I like this one. <laughs> โอ้ฝนตก ยังอยู่ ก็เป็นอันว่าบอนยังอยู่ค่ะ โห สูงโย่งเลย ฝั่งนั้นไม่พาไปดูนะคะ เดี๋ยวจะเปียก ขี้เกียจกางร่มค่ะ ฝั่งนั้นก็สี่บล็อกค่ะ คราวนี้ก็เดินกลับอพาร์ตเมนต์ แวะมาดูพลูคาว ยังอยู่ เขาไม่ถอนทิ้ง แล้วใบเป็นแบบจุดแล้วด้วยค่ะ เป็นแบบจุดสีน้ำตาล นั่น ตัวยาอย่างดีเลยค่ะ แสดงว่าเขาไม่ถอนทิ้ง ถ้าถอนเขาถอนแล้วค่ะ แต่ว่าเขาถอนตรงส่วนนี้ ถอนออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนั้นยังอยู่ ก็ยังมีคาวภูเขาไว้เก็บกิน ใหญ่เลย <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ย ดูเห่าใหญ่เลยค่ะ นี่ก็เห่า <laughs> ดูฝักรักต้นเนี้ย ดกจังเลยค่ะ อุ้ย ไม่เคยเห็นฝักดอกรักดกขนาดนี้นะเนี่ย ฝนตกแบบนี้แหละดี <laughs> ไม่มีคน โอ้ย เดี๋ยวค่อยขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ค่ะ เหนื่อย ฝนตกแบบนี้ทั้งวันถึงกลางคืนค่ะ อยากเห็นลูน ไม่เห็นลูนหลายวันแล้วค่ะ <laughs> ข้างหน้านี้ก็ตึก ยู เอ็น United Nations ตึกองค์การสหประชาชาตินะคะ สีเขียวๆเนี่ย ส่วน Empire State ตึกนี้บังมองเห็นแต่ยอดค่ะ ตึก One World Trade ยิ่งมองไม่เห็นเลย โห น้ำขึ้น น้ำขึ้น อันนั้นสะพานควีนบอโร ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่สละเวลาเข้ามาชม เห็ด Hen of the Wood เห็ดแม่ไก่หรือเห็ด Maitake ก็คงจะเกิดอยู่ถึง ถึงเดือนพฤศจิกค่ะ ก็ยังหาเจออยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ